สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่นะครับวันนี้ก็มาตามสัญญานะครับว่าจะมาแจ้งรายละเอียดค่าห้อง 5,000 ที่ขายดีมากๆนะตอนนี้นะครับผมลูกค้าส่วนใหญ่ของอาร์ตเนี่ยตอนนี้ครับผมก็จะหันมาซื้อค่าห้อง 5,000 กันซะส่วนใหญ่นะฮะค่าห้อง 5,000 ที่ฟิลิปครับเบี้ยรวมแล้วนะครับ 28,000 นะครับผม 28,000 นี้สำหรับน้องผู้หญิงนะครับถ้าสำหรับน้องผู้ชายก็จะเป็น 28,000 น้องผู้ชายจะเป็น ของน้องผู้ชายเขียนตัวนี้นะครับผม 32,575 อันนี้สำหรับชายนะครับผม นะครับผู้ชายก็จะแพงกว่าหน่อยนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดครับว่าทำไมครับผมค่าห้องฟิลิปเนี่ยถึงขายดีมากๆอย่างแรกเลยนะครับผมมาดูในส่วนของสัญญาหลักก่อน สัญญาหลักทุน 500,000 เลยครับผมจ่ายเบี้ยเท่าๆกับที่อื่นเลยนะครับผมน้องผู้หญิงเนี่ย 28,000 น้องผู้ชาย 32,000 เนี่ยจ่ายเบี้ยเท่าๆกับที่อื่นเลยแต่ว่าได้ทุนตั้ง 500,000 ที่อื่นได้เท่าไหร่ครับที่อื่นน่าจะประมาณสัก 200,000 เนาะหรือบางที่อาจเคยเจอแค่แสนเดียวก็มี นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วครับซื้อที่ฟิลิปนะผมคุ้มครอง ประกันชีวิตเนี่ยตั้ง 500,000 เลยนะครับผมแล้วก็ 500,000 เนี่ยได้ในกรณีไหนบ้างได้กรณีที่เสียชีวิตนะครับผมตามข้างล่างนี้เลยนะฮะตามข้างล่างนี้เลยนะครับกรณีเสียชีวิตได้ 500,000 บาทเลยนะครับและตรงนี้จะมีส่วนหนึ่งด้วยนะครับผมเก็บไปนะครับผมน้องผู้หญิงเนี่ยเก็บประมาณ 5,000 นะฮะเก็บไว้ในประกันชีวิตหลักแล้วก็เอากรมธรรม์มาคืนเนี่ยได้เงินคืนไปด้วยนะครับผมแต่ว่าประกันตัวนี้นะครับไม่มีเงินคืนระหว่างปีเนาะแต่ถ้าจะมีเงินคืนในส่วนของเขาเรียกว่ามูลค่าเวนคืนก็แล้วกันเดี๋ยวจะอยู่ในหน้า2เดี๋ยวอธิบายถัดไปนะครับผม มาดูในส่วนที่2ในส่วนที่2ก็จะเป็นประกันสุขภาพและประกันสุขภาพค่าห้อง 5,000 นะครับผมแล้วก็มีชดเชยรายได้วันละ 1,000 ด้วยนะครับผม benefit อยู่ตรงนี้เลยนะครับเบี้ยก็จะเป็นเบี้ยตัวนี้ก็จะเป็นเบี้ยทิ้งทุกปีนะครับผมทิ้งไปเรื่อยๆนะฮะผม เป็นเบี้ยประกันสุขภาพอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ทราบนะครับผมเป็นเบี้ยทิ้งเหมือนประกันรถเลยนะฮะทิ้งเหมือนกันทุกบริษัทนะครับผมไม่ใช่ทิ้งแค่ฟิลิปนะครับทิ้งเหมือนกันทุกบริษัทเลย โอเคแล้วก็จะในส่วนของอันนี้นะครับผมลดหย่อนภาษีไม่ได้นะครับผมเพราะเป็นชื่อลูกแต่ว่าถ้าเป็นประกันสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปลดหย่อนภาษีได้แต่อันนี้ซื้อในชื่อลูกไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้มาดูในส่วนของสัญญาหลักถัดไปเลยนะครับผมถัดไปก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับผม นะครับเป็นแบบ Happy Protection 90/20 90/20 หมายความว่าส่ง 20 ปีนะครับผมคุ้มครองเท่าไหร่ครับคุ้มครอง 90 นะครับคุ้มครอง 90 เพราะฉะนั้นแล้วครับผมข้อดีของการซื้อประกันชีวิตกับบริษัทประกันชีวิตก็ดีอย่างเงี้ยครับผมส่งไปสักระยะหนึ่งนะครับผมแล้วหยุดส่งแต่ความคุ้มครองก็ยังรันไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเห็นไหมครับผมตรงนี้ก็คือมูลค่าเวนคืนนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองดูมูลค่าเวนคืนนะครับผม เบ็ดเสร็จแล้วครับผม20 ปีเราส่งไปเท่าไหร่ครับ 180,000 นะครับ 108,000 นะครับผม 108,000 นะครับแล้วก็ วันหนึ่งครับผมอยากได้ 108,000 คืนทำไงครับผมก็มูลค่าก็เวนคืนกรมธรรม์มานะครับผมอย่างตัวนี้ก็ถ้าอยากจะได้แสนก็ตอนสัก40นะครับมูลค่าเวนคืน ออกมานะครับผมเวนคืนออกมาก็จะได้ทุนคืนไปแล้วนะครับผมเงินที่ส่งไปไม่หายแต่โดยปกติแล้วอาร์ก็จะไม่แนะนำให้เวนคืนออกมานะครับผมจะเน้นเป็นการกู้กรมธรรม์ออกมามากกว่าเพราะจะได้ความคุ้มครองยังอยู่แล้วก็เงินก็สามารถเอาออกมาใช้ได้แต่ว่าการกู้ก็คือการกู้เนาะก็คือต้องมีการ ชำระกลับคืนไปเพื่อที่ความคุ้มครองก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับยิ่งเก็บไว้นานก็ยิ่งได้เยอะนะครับผม เก็บไว้นานก็ยิ่งได้เยอะมาดูกันในส่วนของเนี่ยฮะถ้าเก็บไว้ถึง90เลยน้องอายุ90ก็ได้ 500,000 ขึ้นไปเลยนะครับผม นะยิ่งเก็บนานอย่างนี้ครับผมตอนอายุ75มูลค่ากรมธรรม์ก็ 300,000 กว่านะครับผม 300,000 กว่าตรงนี้ได้กำไรนะครับถ้าถึงครบ90นะครับผมจะได้กำไรเท่าไหร่ครับ 390,000 เพราะว่าเราส่งไปแค่เท่าไหร่เองครับ เราส่งไปแค่ 108,000นะครับผมได้คืน 5,000 นะกำไร 300,000 กว่าตรงนี้ถือว่าไม่ใช่ประเด็นหลักเนาะประเด็นหลักมันก็อยู่ที่ว่าวันนี้ครับผม เหมือนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำเป็นมรดกให้น้องไว้ซื้อไว้ความคุ้มครองส่งไป20ปีน้องมีความคุ้มครอง 500,000 บาทติดตัวน้องไปตลอดชีวิตถามว่าดีไหมครับผม ดีมากๆนะครับเพราะว่าเหมือนกับอย่างที่อาร์ตบอกเหมือนเป็นมรดกเลยเนาะเป็นมรดกเอาไว้ให้น้องนะครับผมแล้วก็ที่เลือกเป็นประกันหลักแบบนี้นะครับผมเขาเรียกว่าแบบว่าแบบตลอดชีพอย่างเงี้ยครับผมยาวๆอย่างเงี้ยเพราะว่าจะทำให้เบี้ยประกันของน้องเนี่ยถูกด้วยเพราะว่าอย่างบางท่านนะครับผมไปเน้นตรงประกันหลักเนี่ยเป็นเงินออม ออมเสร็จปุ๊บเบี้ยตรงนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับเบี้ยตรงนี้สูงขึ้นไปเลยครับมันก็จะทำให้ก้อนนี้ครับผมสูงขึ้นไปด้วยนะฮะอย่างที่ฟิลิปเนี่ย 28,000 แต่ที่อื่นเนี่ยอาร์ตก็น่าจะที่เคยเจอมานะครับผมค่าเบี้ยก็ทะลุไป 52,000 60,000 นะฮะแล้วยิ่งเป็นเด็กผู้ชายก็จะแพงขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วครับที่ฟิลิปดีไซน์แบบประกันออกมาเพื่อให้เบี้ยต่ำๆนะครับแต่ว่าความคุ้มครอง แบบ VIP เลยนะครับสัญลักษณ์ผ่านไปนะครับผมมาดูในส่วนของ สัญญาประกันสุขภาพนะครับ สัญญาประกันสุขภาพวันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับตัวนี้เรียกว่านะผมประกันสุขภาพหรือ HS นั่นเองนะครับผมอยากจะบอกว่าเป็นแบบ VIP เลย VIP หมายความว่าไงครับมีตั้งค่าห้อง 5,000 นะครับแล้วก็ใช้สูงสุดได้90 วันเลย90 วันถามว่าเพียงพอไหมเพียงพอแล้วนะครับผมเพราะว่าอาร์เคยเจอบางบริษัทให้180 วัน อันเนี้ย เขาเรียกว่าเวอร์ไปหน่อยครับผมเพราะจริงๆแล้วครับไม่มีน้องคนไหนหรือที่ผ่านมาไม่เคยมีกรณีนอนแบบ180วันนะฮะหรือว่าป่วยซ้ำยังไงก็ไม่เกิน180วันจริงๆถ้า90วันนี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะเพียงพอแล้วที่จะดูแลน้อง1คนนะครับผมห้อง ICU นะครับผมค่าป่วยห้อง ICU ให้21วันเลยนะครับผมบางที่ให้แค่9วันหรือ6วันก็มีนะฮะแต่ที่ฟิลิปให้ครับวันละ 8,000 หรือให้ไป21วันเลยครับผมค่ารักษาพยาบาลตรงนี้โฟกัสเลยเพราะว่า ค่าห้อง 5,000 นะครับผมบางบริษัทให้แค่ 42,000 เองครับ แต่ที่ฟิลลิปนะฮะให้ตั้ง 45,000 นะครับผมอันนี้ก็ถือเป็นจุดเด่นอีกรอบหนึ่งแล้วส่วนอื่นๆก็จะคล้ายๆกันครับผมค่าหมอนะครับผมค่าหมอให้วันละ 1,200 แล้วก็ค่าตรงนี้ข้อ8นี่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์ที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะทราบคือเป็นประกันอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุฉุกเฉิน24ชั่วโมงนะครับ ฉุกเฉิน24ชั่วโมงเช่นน้องหกล้มหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อุ้มน้องแล้วแบบว่า น้องไปหัวแตกอะไรเงี้ยครับผมไปโดนโต๊ะหรือโดนอะไรเงี้ยครับผมก็พาน้องเข้าไปรักษาพยาบาลได้เลยนะครับผม ภายใน24ชั่วโมงแล้วก็ต่อเนื่องได้7วันนะครับต่อเนื่องได้7วันหมายความว่าวันที่1นะครับผมไปล้างแผลวันที่2ไป วันที่1ไปเย็บวันที่2ไปล้างแผลวันที่3ไปล้างแผลนะครับแล้วเว้นไปอีก2วันคือให้อยู่ภายใน7วันเนี้ยประกันคุ้มครองหมดเลยนะครับผมสูงสุด 7,000 บาทต่อครั้งเลยนะครับผมในส่วนอื่นๆก็จะคล้ายๆกันครับจ่ายตามนี้เลยครับผมตามนี้เลยนะครับผม ถามว่าเพียงพอไหมเพียงพอแล้วนะครับผมถ้าน้องไม่ได้แบบว่าเป็นอาการหนักแบบแอดมิดครึ่งเดือนอะไรเงี้ยครับผม ประกันตัวนี้ถือว่าครอบคลุมแล้วก็เพียงพอมากๆแล้วก็เทียบกับเบี้ยที่จ่ายไปครับ 28,000 น้องผู้ชาย 32,000 เนี่ยถือว่า VIP มากๆ VIP มากๆนะครับผมแล้วมาดูในส่วนของวงเงินตรงนี้นะฮะ 760,000 เนี่ยเป็นอะไรครับ ครั้งใดครั้งหนึ่งหมายความว่าอะไรครับผมก็คือต่อครั้ง ต่อ โรคนั่นเองต่อครั้งต่อโรคต่อครั้งต่อโรคหมายความว่าวันนี้ครับผมถ้าน้องเป็นไข้หวัดนะครับเดือนมีนาน้องเป็นไข้หวัดเดือนเมษา นะครับผมน้องเป็นลำไส้อักเสบได้วงเงิน2ก้อนก็คือเป็นล้าน คือตรงนี้คูณ4เข้าไปเลยนะครับคูณ4เข้าไปเลยคูณ2เข้าไปแต่ถ้าโชคร้ายปีหนึ่งน้องเป็น4โรคตรงนี้ก็คูณเท่าไหร่ครับ4ครับเท่ากับว่าวงเงินปีหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ได้เท่าไหร่ครับ ประมาณ2.8 ล้านเนาะถึง3ล้านเลยนะครับผม 760,000 เนี่ยคูณไป4ไปก็จะเป็นวงเงินรักษาที่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดเด่นของประกันแบบแยกจ่ายคือวงเงินนับใหม่ขึ้นใหม่ทุกๆครั้งที่เป็นโรคแล้วถ้ามันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นโรคเดิมภายใน90วันนะครับโรคเดิมภายใน90วันเนี้ยก็ยังจะเป็น วงเงิน 760,000 อยู่นะครับผม 760,000 ยังไม่ขึ้นก้อนใหม่ก็ยังใช้วงเงินเดิมอยู่แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นวันที่91เป็นโรคเดิม วงเงิน ได้ใหม่เลยนะครับผมนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเล็กๆที่สำคัญที่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจนะครับผมป่วยซ้ำได้นะครับผมป่วยซ้ำได้ภายใน90วันแต่ว่าวงเงินยังไม่เริ่มใหม่แต่ถ้าวันป่วยซ้ำแต่ว่าห่างกันนะครับผมห่างกันไป90วันแล้วเป็นอีกทีหนึ่งวันที่91ได้วงเงินใหม่ดีไหมครับผมวงเงินใหม่ขึ้นเรื่อยๆอันนี้ครับเป็นไฮไลท์ของประกันแบบแยกจ่ายอย่างนี้นะครับผมคือไม่มี limit ว่าปีหนึ่งจะใช้วงเงินเท่าไหร่นะครับผมใช้ก็ตามโรคเลยนะครับผมแล้วก็ จำนวนครั้งก็ไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยนะครับผมใช้ไปเลยนะครับตามวงเงินกรมธรรม์ได้เลยนะครับผมโอเคมาดูในส่วนต่อไปข้อยกเว้นต่างๆข้อยกเว้นต่างๆตัวนี้ก็อยากจะมาข้อ1ไว้เท่านั้นเองของประกันเด็กก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคเรื้อรังนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นโรคเรื้อรังก็คือ ถ้าน้องเคยป่วยเป็น RSV มาก่อนอะไรเงี้ยครับผมโรคที่จะไม่คุ้มครองก็อาจจะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจทั้งหมดอะไรเงี้ยครับผมหรือว่าถ้าเป็นไม่เยอะมากก็เป็น อาจจะไม่คุ้มครองโรคระบบทางเดินหายใจส่วนบนนะฮะหรือว่าน้องเคยป่วยหนักมาหน่อยก็อาจจะเป็นแบบไม่คุ้มครองโรคระบบทางเดินหายใจส่วนล่างอะไรเงี้ยผมก็เป็นโรคเรื้อรังที่เคยเป็นมาก่อนถึงจะหายแล้วแต่บางทีก็ต้องเว้นระยะประมาณ1ปีถึง6เดือนนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ฝ่ายพิจารณาแต่หลักประกันทั่วไปแล้วก็จะไม่คุ้มครองโรคที่น้องเคยเป็นมาก่อนและอาจจะมีโรคประจำตัวด้วยเนาะโรคประจำตัวอย่างที่เคยเจอก็คือ G6PD ก็จะไม่คุ้มครองโรค G6PD แล้วก็ การที่เกิดโรคที่เกิดมีต้นตอมาจาก G6PD นะการแพ้ต่างๆแพ้ถั่วแพ้ลูกเหม็นอะไรพวกนี้ครับก็จะไม่คุ้มครองก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าก็จะคุ้มครองในโรคของอื่นๆทั้งหมดเพราะว่า G6PD ในเด็กเป็นค่อนข้างยากนะครับผมแต่ถ้าโตขึ้นมาแล้วเขาก็ต้องระวังการกินแต่ตอนเด็กๆเนี่ยการกินก็คือถูกควบคุมโดยคุณพ่อคุณแม่ก็ G6PD อย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเป็นอยู่แล้วก็จะเป็นพวกไข้หวัดไข้ปอดอักเสบเป็นไข้หวัดใหญ่พันนู้นพันนี้ไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนนั้นมากกว่านะผมแล้วก็ ข้อยกเว้นต่างๆก็ ปกติทั่วไปครับผม ไม่มีอะไรนะครับผมลองคุณพ่อลองไล่คุณแม่ลองไล่ดูนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคของผู้ใหญ่ละข้อ2ถึงข้อ7ตรงนี้นะครับผมแล้วมาดูส่วนสุดท้ายก็จะเป็นชดเชยรายวันมีให้วันละ 1,000 นะครับสูงสุด730วันเลยนะครับผม730วันนะหมายความว่าอะไรครับผมหมายความว่า ป่วยทั้งปีก็จ่ายนะครับผมเนี่ยครับนอนติดเตียงเลยก็จ่ายนะครับผมแต่โดยตรงนี้ครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ต้องซีเรียสแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าน้อง admit 5วันก็ได้เท่ากับ 5,000 ไป admit 5วัน 5,000 3วันเท่าไหร่ครับ 3,000 ถือว่าเป็นค่าชดเชยรายได้ของคุณพ่อคุณแม่แล้วกันเนาะที่ต้องหยุดงานมาเฝ้าไข้น้องนะครับผมโอเคในส่วนของประกันสุขภาพก็ cover ทั้งหมดแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะเห็นว่ามีค่าอะไรบ้างและจุดเด่นตรงไหนนะครับผมโอเคนะครับตรงนี้ค่ารักษา เพียงพอนะครับผมเข้าวิชัยยุทธเข้าวิภาวดีได้เลยนะครับผมวิชัยวิภาและในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการชำระเงินครับมีการชำระหลายรูปแบบคือใครจะชำระเป็นแบบบัตรเครดิตก็ได้เนาะบัตรเครดิตก็ได้นะครับผม นี่มีบัตรเครดิตวีซ่ามาสเตอร์การ์ดอเมริกันเอ็กซ์เพรสได้หมดเลยนะครับผมเป็นเช็คได้หมดนะครับแล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้แนะนำให้เป็นการโอนเงินแล้วก็โปรโมชั่น 0% 4 เดือนนะครับผม ของบัตรเครดิตกรุงศรี นะครับผมบัตรเครดิต กรุงศรีนะครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมผ่อน 0% 4 เดือนได้เลยนะครับผมส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็เลือกชำระเป็นข้อ3นะครับผมแล้วก็ใช้บัตรเครดิตกรุงศรีหรือว่าจะใช้บัตรเครดิตอะไรก็ได้ครับผมทั่วๆไปที่เป็นวีซ่ามาสเตอร์การ์ดได้หมดเลยนะครับผมได้หมดเลยนะครับโอเคในส่วนของการชำระเงินแล้วก็แผนประกันโดยละเอียดก็ค่อนข้างที่จะ cover ทั้งหมดแล้วฮะ cover ทั้งหมดแล้วนะครับผมถ้ายังไงแล้วก็ลองฝากพิจารณาดูนะครับผมมา เดี๋ยวมาสรุปความคุ้มครองอีกทีนึงนะครับความคุ้มค่าคือคุ้มค่าที่1คือได้ทุน 500,000นะครับผมทุน 500,000อันที่2คือวงเงินรักษา นะครับ 760,000นะครับผมเพียงพอนะครับ 760,000รวมค่าห้องค่าอะไรนะครับสุดท้ายก็จะมีชดเชยรายวัน 1,000 บาทนะครับผม นี่ครับผมความคุ้มค่านะผมจ่ายเบี้ยเท่ากับที่อื่นนะผมแต่ได้ทุนประกันมากกว่าได้ชดเชยรายวันนะครับผมแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเป็นแบบแยกจ่ายแล้วก็สูงสุดนะครับต่อครั้งต่อโรคได้ 760,000 กว่าๆเลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมยังไงแล้วก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับผมและถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาอาร์ตได้เลยนะครับหรือโทรติดต่ออาร์ตโดยตรงได้เลยนะครับผมตามคอมเมนต์นะครับผมตามคอมเมนต์แล้วอาร์ตก็ใส่เบอร์โทรไว้แล้วนะครับผมถ้ามีคำถามก็ inbox เข้ามาหากันได้เลยนะครับยินดีที่ได้ดูแลทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ